สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดงานวันสถาปนาครบรอบ สิบหก ปีสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชน วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้า นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว ทรงเปิดงานวันสถาปนาครบรอบ สิบหก ปี สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือสทน ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิด วันดีๆกับเทคโนโลยีนิวเคลียร์ One Fine Day with Nuclear Technology Better Solutions for the Bright Future โอกาสนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้สนับสนุนการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนิวเคลียร์ โดยด้านการแพทย์และสาธารณสุขได้แก่โรงพยาบาลศิริราช ด้านให้การสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์เพื่ออนาคต ได้แก่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้แก่กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ด้านการศึกษาได้แก่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการเกษตรได้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลตรอกนอง อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ด้านอุตสาหกรรมการผลิตได้แก่บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัด ด้านอุตสาหกรรมอาหารได้แก่บริษัทไทยอินโนฟู้ดจำกัด และด้านอุตสาหกรรมอัญมณีได้แก่บริษัทสยามบลูโทพาสแอนด์มาสเตอร์พีซเจมส์จำกัด พร้อมทั้งพระราชทานรางวัลแก่ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีคุณูปการต่อการดำเนินกิจกรรมของสถาบัน จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการ สิบหก ปี สทน ประกอบด้วย นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กับพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อกิจกรรมด้านนิวเคลียร์ในประเทศ นิทรรศการด้านเทคโนโลยีนิวเคลียร์ในงานโบราณคดี นิทรรศการด้านงานวิศวกรรมของสทน เพื่อสนับสนุนกิจกรรมทางการแพทย์และสาธารณสุข นิทรรศการการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนิวเคลียร์ นิทรรศการดวงอาทิตย์ประดิษฐ์หรือโทคาแม็กเครื่องแรกของประเทศไทย ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานรับเครื่องโทคาแม็กจากสถาบันพลาสมาฟิสิกส์ประเทศจีน เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ใช้สำหรับการศึกษาปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันเพื่อใช้เป็นพลังงานสะอาดแห่งอนาคตของไทย และนิทรรศการอาหารพื้นถิ่นไทยพัฒนาได้ด้วยการฉายรังสี สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีภารกิจหลักในการวิจัยเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนิวเคลียร์และการประยุกต์ใช้ ส่งเสริม สนับสนุน และถ่ายทอดเทคโนโลยีทางด้านวิทยาศาสตร์ วิจัยการใช้ประโยชน์จากพลังงานนิวเคลียร์และสาขาอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนความปลอดภัย การตรวจวัดปริมาณรังสีในสิ่งแวดล้อมและการป้องกันอันตรายจากรังสี โดยร่วมกับหน่วยงานในประเทศ สี่สิบสอง หน่วยงาน และหน่วยงานต่างประเทศ สิบห้า หน่วยงาน ในการพัฒนาทางวิชาการและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ มีผลงานวิชาการนำเสนอในที่ประชุมและบทความวิจัยตีพิมพ์ในวารสารระดับนานาชาติมากกว่า สี่ร้อย ผลงาน ปัจจุบันกำลังพัฒนาโครงการโครงสร้างพื้นฐานด้านนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ที่สำคัญ สอง โครงการ ได้แก่การพัฒนาเครื่องไซโคลตรอนสำหรับผลิตเภสัชภัณฑ์รังสีทางการแพทย์ และห้องปฏิบัติการโทคาแม็กเพื่อการพัฒนาเทคโนโลยีฟิวชั่น คาดว่าจะแล้วเสร็จและเดินเครื่องได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นับเป็นเครื่องมือที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในภูมิภาคอาเซียน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอัคคีภัยเขตราชบูรณะ วันนี้ที่โรงเรียนวัดสารอดเขตราชบูรณะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ชุมชนซอยสุขสวัสดิ์สามสิบแปดชุมชนหลังวัดสารอดถนนจอมทองบูรณะเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ ในการนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยไปกล่าวให้กับราษฎรผู้ประสบอัคคีภัยได้รับทราบด้วยมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรที่เดือดร้อนตามพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาต่อยอดพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พสกนิกรซึ่งราษฎรต่างซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จากนั้นองคมนตรีและคณะได้ไปสำรวจพื้นที่ประสบภัยที่ได้รับความเสียหายจากเหตุอัคคีภัยณบริเวณถนนจอมทองบูรณะแขวงบางปะกอกเขตราชบูรณะซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนบ้านเรือนเสียหายจากเพลิงไหม้ทั้งหลังจำนวน ยี่สิบแปด หลังคาเรือนและเสียหายบางส่วนจำนวน สิบสาม หลังคาเรือนไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ทั้งนี้สำนักงานเขตราชบูรณะได้ออกหนังสือรับรองผู้ประสบภัยรวม แปดสิบหก ครอบครัวและประสานงานเร่งให้ความช่วยเหลือทั้งในด้านสิทธิประโยชน์การสงเคราะห์เครื่องอุปโภคและบริโภคเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติโดยเร็ว
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นประธานการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จออกณตำหนักอรุณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงเป็นประธานการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ สำหรับการประชุมครั้งนี้มีระเบียบวาระอาทิ รับทราบการรับจ่ายเงินศาสนสมบัติกลาง พิจารณาการแต่งตั้งพระสังฆาธิการ กำหนดแนวทางการอบรมผู้เข้าบรรพชาอุปสมบท พิจารณาแต่งตั้งรองเจ้าคณะอำเภอ และรองเจ้าคณะจังหวัด และพิจารณาจัดการศาสนสมบัติในเขตจังหวัดต่างๆ เป็นต้น
โครงการ To be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีจัดพิธีมอบรางวัลพระราชทานการประกวดผลงานโครงการ To be Number One ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงแรมภูแมนขอนแก่นราชาออคิดจังหวัดขอนแก่นนายแพทย์สวัสดิ์อภิวัจนีวงศ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงเขตสุขภาพที่เจ็ดเป็นประธานในพิธีประกาศผลและมอบรางวัลพระราชทานการประกวดผลงานโครงการ To be Number One ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า โดยจังหวัดและชมรมที่เป็นต้นแบบมีผลการดำเนินงานก้าวหน้าคือจังหวัดขอนแก่นยโสธรและหนองบัวลำพูประเภทชมรมในชุมชนภูมิภาคคือชุมชนบ้านหนองแกจังหวัดหนองบัวลำพูชุมชนบ้านหนองตะไก้จังหวัดนครราชสีมาและชุมชนบ้านแคนน้อยจังหวัดยโสธร ในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานคือโรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคารจังหวัดหนองบัวลำพูโรงเรียนสกลนครพัฒนศึกษาจังหวัดสกลนครโรงเรียนขามแก่นนครจังหวัดขอนแก่น ระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาคือวิทยาลัยเทคนิคยโสธรจังหวัดยโสธรวิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญจังหวัดอำนาจเจริญวิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิในสถานประกอบการคือบริษัทแป้งมันเอี่ยมเฮงอุตสาหกรรมจำกัดจังหวัดนครราชสีมาบริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชนศูนย์กระจายสินค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่นและบริษัทซาบีน่าจำกัดมหาชนจังหวัดยโสธร ทั้งนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงมุ่งมั่นทุ่มเทในการทรงงานโครงการ To be Number One อย่างต่อเนื่องด้วยพระวิริยะอุตสาหะเพื่อให้บรรลุเป้าหมายเยาวชนไทยปลอดภัยห่างไกลจากยาเสพติดเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณกมลวรรณสุนทรธรรมดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ